ไอ้พลนี่ขึ้นก่อนไอ้จะนั่งหน้าหรือนั่งหลังได้หมดที่นั่งหน้าหลังให้เขานั่งหน้านะนั่งแต่เขาลงอือไอ้จับให้เขาดิไอ้ปลอดไทยมาก่อนปลอดไปก่อนไอ้ปลอดไทยก่อนยิงหนีกไปไอ้ขวานเนี่พึ่งวันดีทุกคนวันนี้เราจะมาพายเรือคายักกลางแดดกันนะครับทุกคนให้เขาขึ้นก่อนไอ้ถือร่มให้เขาดิ่เพิงให้เขาให้เขาลงก่อนอ่ะยังมายืนตรงนี้ <c oughs> ไอ้ถือไว้อะถือรลมนี่ถือลมก่อนในหะ้เขาลงไปก่อนนะ <c oughs> อะแล้วไงลงด้านข้างข้างนี้ <c oughs> เอาขาไว้อย่างงี้เหรอวะเฮ้ยได้แล้วอะไม่เอาลงม,มาให้เขาไอ้จะปล่อยเชือกเลยเหรอไม่รอไม่ต้องไปอยู่อะเอาไปไ,ไม่รอเลยอยอีกดูเออมางั้นไม่ต้องเอาไปก็ได้ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เรือเออเอาพายเ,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 เอาไม้พายมาสองอันก็ได้ถ้าโทรศัพท์ตกน้ำก็เตรียมเลย <c oughs> ตอนนี้เราอยู่ที่สังขานะครับสะพานมอญสังขา,า,ารีีอเ,เอ็งใส่รองเท้าไปทำไมเฮ้ยเอ็งเดี๋ยวเขาก็ไปคนเดียวไม่มีไม้พายจะกลับยังไงเล่าถ้าว่าเชื่ออยู่เอ้า เร็วๆนี่ขอระวังเรืวไหมมาครับทุกคนจะไปแล้วรู้ตัวอ,อีกทีก็ร้อนเธอไปแล้วเอาเทอะสั้งเปิดเพลงได้ไหมฉันก็ไม่แคล้วเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับไป้ขอระวไปตามอย่างๆโอ้โหเองขึ้นมาดีเองขึ้นมาดีเองก็ล่อยเชือกครนะ เข้าไปก็คือจบเลยนะเข้าไปคนเดียวก็คือไม่มีคนพายให้เลยนะบ้านหนูอยู่สังขะละสังขะเฮ้ยอย่ไว้ก่อนอย่ไว้ก่อนอยไว้อ้พี่พลแดงอีกแล้วอะไรนะครับเรีบขึ้นมาดีลีลาว่ะดีลีลาว่ะ ขับล้องมูไปครับทุกคนกำลังจะออกเดินทางแล้วไปเอ็มขึ้นมาดีๆเดี๋ยวอันอนี้มาวางไว้ไวไวไวรลกว่ะเอาพายไปเลยไปครับทุกคนกำลังกันกนี้เอ็งอย่าให้มันเพื้อเสื้อเขา เออได้เอ้ยความเียบะเราไมีกดเลเดี๋ยวเราต้องโยนโทรศัพท์เข้านะถ้าถ้าน้ำถ้าเนื้อถ้าเรือมันเข้าน้ำอ่ะไม่เรืออุ้ยเอ็งเอ็งดันออกไปฝั่งนี้ดิเออเขาต้องไปไม่ได้จะอยู่นี่เขาไลฟ์สดอยู่เนี่ยไขอเอาไปดิถ้าเปียกน้ำก็จะได้เปียกทั้งสองเครื่องเออ โอ้หวิวดีมากครับทุกคนเพราะว่าพายข้างเดียวดีกว่านะเออเอ้แต่มันไม่เห็นวิวข้างนอกเลยน้ำว่าอะไรก่อนโอ้โหแต่น้ำน้ำมันอันนี้โอ้โหดีเลยครับมีคนพายให้นั่งด้วยเอียระวังน้ำก่อนน้ำไหลยเอ้ไปฝั่งนี้ดิไปฝั่งนี้ดิเออเอ้เขาพายเร็วจังวะก็มันเรืออะไรอ๋อ โห oh, คนดีเลยอีพายลองพายไปฝั่งนั้นได้ไหมมันจะได้เห็นสะพานด้วยอากาศดีเลยนะไม่ร้อนด้วย <c oughs> เอ้ไปฝั่งนี้ <c oughs> โอ้โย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 สวัสดีครับ เหมือนฝนจะตกเลยระวังโทรศัพท์ตกน้ํานะคะเหมือนจะตกเลยครับดูไปแล้วเหมือนจะเกบาทไ้อยฟอน <c oughs> iPhone กันน้ําแต่ว่ากล้องแตกแล้วอ้วอากาศดีมากไป,ปเดี๋ยวช่วยพายเดี๋ยวจะปิดไลฟ์เสร็แล้วนะครับจะไปพายจะไปพายเล่นก่อนมครไรเองอะไรไหนอ่ะถือดิเขาจะเอาเครื่องอะไรเลยดี๋ยวขาพาย พายไปนี่นี่ฝอเขาโดนด่าแล้วทำไมคนข้างหลังพายดีเอ้อ <c oughs> ง่ายล่ะไม่พายาดีหรอก<ด>เอ๊ะเขาขอไปที่พักก่อนได้ไหมขอไปถอดรองเท้าก่อนไม่น่าเสิร์ฟอือโคตรคือว่าใส่ล้วหนังฟอดอูแ้แทะ เอ้ไฟอะไรแบบนั uhm ้นโหเอ้ยไฟมันไอ้ปวดไฟที่ดี่ี่เราส่เองในน้มันไหไปฝนวะมาจะไฟยิงคือนี่ไที่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวขอเอารองเท้าอะไรไปเก็บก่อนจะกระโดดน้ำนะครับ